วันนี้เป็นวันจ่ายตลาดของเรานะคะ
For making a closed
แต่เราก็จะเปลี่ยน Supermarket ไปเรื่อยๆจ้ะเราจะไม่ซ้ำนะคะอาทิตย์นี้ ไปห้างนี้อาทิตย์ต่อไปเราก็จะไปอีกห้างหนึ่งไปเรื่อยๆ
ที่ไป
ใช่
ต่างๆ
อันนี้เรามาที่ห้างไหนคะ
Baumarkt.
เฟามาร์ก เป็นห้างใหญ่เหมือนกันนะคะ อันนี้ขาหมูทอดโอ้สลัด อันนี้ก็คืออาหารของคนเยอรมันนะคะ เป็นอาหารสด ไส้กรอกเยอรมันค่ะ ตอนนี้เรากำลัง สั่งซื้อไส้กรอกเยอรมัน ก่อนที่เราจะถ่ายรูปเราต้องขออนุญาตเขาก่อนนะคะ หนึ่งจุดสี่เก้า ยูโรต่อหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ที่เรายืนรอคิวซื้อขนมปัง น่าทานทุกอย่างนะคะขนมปังที่นี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรง ที่เขาขายแอปเปิลอ่ะ หอมมากเลยอ่ะหอมกลิ่นแอปเปิลอ่ะเพราะว่ามันมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่เนาะ
Mhm. Das ist schön.
เราเลือกของเยอรมันเราชอบ แอปเปิลแบบเนื้อทรายนะคะ ดูสิคะแอปเปิล กลิ่นหอมมากมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่มีหลายสายพันธุ์มากเลยอ่ะ เพราะฤดูนี้เป็นฤดูแอปเปิล ใช่ไหมคะ แต่การเลือกแอปเปิลนะคะ ห้ามเลือกแล้วก็วางไว้ถ้าเราอ่ะเลือกจะซื้อลูกไหนเราก็หยิบลูกนั้นเลยนะคะ ห้ามเลือกแล้วก็วางเลือกแล้วก็วางไม่ได้นะคะ เลือกลูกไหนก็คือลูกนั้นเลยค่ะ ดูลูกนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้ของจากประเทศไหนคะ อ๋ออันนี้จากฝรั่งเศสนะคะ
Ja.
เนี่ย จากฝรั่งเศสก็คือแอปเปิลเนี่ยมันจะมีมาจากประเทศอื่นเยอะมากที่นำเข้า มีทั้ง ใน เยอรมันเอง และก็จากประเทศอื่นๆค่ะ เขาจะมีป้ายบอกนะคะว่า กรุณาเลือกด้วยสายตา ห้ามเลือกด้วย มือ ก็คือเราเลือกลูกไหนก็คือลูกนั้น คุณผู้ชายเอาถุง จะเลือกแอปเปิลเราบอกว่าให้เลือกอะ พันธุ์ที่อร่อยอร่อย
But we have from, no, we have not we have Germany from,
อันนี้ของเยอรมนีเอง
from Bodensee. This also Germany.
อันนี้ from Germany ตรงนี้เป็นแผนกเครื่องดื่มนะคะ จะชอบเหล้าชอบไวน์แบบไหน จัดเลยค่ะ มีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่ อันนี้มีให้ชิมฟรีนะคะ Hello this is a wine.
Wein, ja.
Yeah, where come from?
Von Spanien.
Spanian.
Ja. Ja.
Spanian is uh, the city.
Nee, Land, Country. Spain.
อ๋อสเปน
Ja, genau, genau.
อันนี้เป็นไวน์จากประเทศสเปนนะคะ Have a four taste.
Testen?
Yeah.
Was Westen?
Haben Sie noch was zu tun? Ich muss erst noch Eis holen. Ich fange erst um halb.
Kamiturakon.
Ich muss noch Eis holen.
อ๋อโอเค
Kommen Sie gleich vorbei?
Ja, okay. Ja, ja.
โอเค
Ja? Gut.
อันนี้ก็คือเขายังไม่มีให้ชิมนะคะ เขาบอกว่าเขาเพิ่งมาอ่า
มาเสร็จแล้ว
โอเค อันนี้เป็นไวน์จากสเปนค่ะ ก็คือไวน์ที่นี่มีมาจากยุโรปทุกประเทศเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีชื่อบอกว่า อันนี้ก็คือมาจาก เยอรมัน มาจากออสเตรีย ราคาก็ มีตั้งแต่ราคาถูกและราคาแพงเยอะมากเลยค่ะ อันนี้เป็นเชลฟ์ของไวน์นะคะ อันนี้เป็นเบียร์ เบียร์ก็จะมีหลายยี่ห้อเหมือนกัน ทั้งของในเยอรมันเองและของ จากยุโรปประเทศอื่นนะคะ อันนี้เป็นน้ำผลไม้ น้ำผลไม้ของที่นี่
น้ำผลไม้
นี่ นี่เจ้าพ่อน้ำผลไม้ใช่ไหมคะ ที่เรามาห้างที่นี้ที่เรามาวันนี้เพื่อมาซื้อ
ทางนู้นก็มี
เพื่อมาซื้อน้ำผลไม้ค่ะ เพราะว่าที่ห้างอื่นไม่มีนะคะ ที่ Supermarket ที่อื่นจะไม่มีน้ำผลไม้ที่เขาดื่มประจำ
ยี่ห้อนี้ไม่มี
แต่น้ำผลไม้ที่นี้เขาจะไม่ใส่น้ำตาล เขาจะใช้น้ำผลไม้สด เขาบอกว่าเป็นกฎหมายของที่นี่ค่ะ นี่ค่ะ บางคนก็จะดื่มน้ำผลไม้แทนน้ำเปล่า บางคนก็จะดื่มเบียร์แทนน้ำเปล่าแล้วแต่นะคะ อันนี้เป็นเบียร์กระป๋อง ดูสิคะ มีหลากหลายยี่ห้อมากเลย แล้วแต่เราชอบ ไหนยี่ห้อไหนที่คุณซื้อคะ
Happy Day.
Happy Day เนี่ยเขาจะยกแพ็คเลยนะคะ คุณผู้ชาย
Happy Day.
ต่อแพ็คราคาเท่าไหร่คะ อ๋อ นี่ ราคาต่อ
หนึ่ง
หนึ่งขวด
หนึ่งลิตร
หนึ่งลิตร ราคา หนึ่งจุดแปดเก้า ยูโร ก็มีหลายรสชาตินะคะ
มีสับปะรด
มีจากองุ่นจากสับปะรด
สับปะรดทับทิมโยฮันนิสเบเรมาราคุยาเอ่อ
มีผสมก็มีนะคะ ผสมผลไม้หลายๆชนิดด้วยกัน มีทุกอย่างเลยอ่ะ ที่เขาเอาผลไม้มาทำเป็นน้ำ ส่วนทางนี้ก็เป็นพวกอาหารแช่ แช่เย็นนะคะ มีชีส มีเนย อันนี้ก็จะเป็นไข่ ไข่ก็จะมีเป็นแพ็คนะคะ แต่เราได้สังเกตว่าไข่เป็ดจะถูกกว่าไข่ไก่นะคะ ที่เนี้ย เป็นเพราะอะไรก็ไม่ทราบได้จ้ะ อันนี้เป็นชีสนะคะ ชีสมีหลายรสชาติ มีทั้งชีสที่เหมือนปลาร้า มีกลิ่นเหม็นๆเหมือนบ้านเราอะค่ะ เนี่ยก็ไว้ให้ชิมนะคะ เนี่ยเราสามารถชิมได้เลยก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ ดูสิคะชีส หลากหลายชนิดหลากหลายแบรนด์ ตรงนี้ก็เป็นชีสอีกนะคะ โยเกิร์ตค่ะ ที่หนึ่งร้อยกรัม
สามยูโร
สามจุดสองเก้า ยูโร อันนี้เป็นอาหารแช่เย็น แช่แช่เย็นนะคะไม่ใช่แช่แข็งนะคะ ฝรั่งเขาก็กินปลาหมักเหมือนกันนะถ้าเป็นบ้านเราก็คือปลาร้า มีเหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้ปลาร้า อันนี้ปลาร้าของฝรั่งนะคะเขาจะกินกับขนมปัง
Rollmops
ใช่
in a salty Soße.
เขาก็ไม่ได้ใส่ข้าวคั่วใส่อะไรมากเหมือนบ้านเรานะคะแค่หมักกับเกลือนะคะ ส่วนเราวันนี้เราก็จะไม่ไม่ซื้ออะไรมากวันนี้เพราะว่าที่เราซื้อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ยังมีอยู่เต็มตู้เลย อันนี้ก็เป็นพวกมะกอกดองนะคะฝรั่งก็ชอบกินมะกอกดอง กับขนมปังคือจะกินก่อน หรือว่ากินหลัง แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็จะกินเป็นเป็นกับแก้มกินกับไวน์กินกับเบียร์ได้ทั้งนั้นนะคะ อันนี้เป็นแผนกน้ำผึ้ง ดูน้ำผึ้งแพ็คเขาจะสวยงาม ค่ะอันนี้ก็ไปหอบมาอีกแล้วนะคะ <laughs> อดหัวเราะไม่ได้ นี้เป็นแผนก เครื่องปรุง ต่างๆ ในการทำอาหารนะคะจะมียี่ห้อเป็นพริกแห้งบดแบบหยาบนะคะ บดแบบละเอียด
นี่ผักชีฝรั่งผักชีฝรั่ง
มี ขมิ้น มีขนาดห่อเล็กห่อใหญ่เยอะแยะไปหมดเลย เราก็ได้ขนมปัง ที่จะไว้กินตอนเช้านะคะ เป็นแบบโฮลวีต อันนี้เป็นเชลฟ์ที่ขายขนม ที่ผสมธัญพืช เขาเรียกขนมปังอะไรคะที่คุณถือมาเนี่ย
Laugensemmel.
ชื่ออะไรนะ
Laugensemmel.
ลาวเกนเซลมอน
Mhm.
อืม ที่เป็นขนม ช็อกโกแลตที่เราชอบเพราะไม่หวานมาก
Oh, this is more cheapy.
เลือกที่ไม่หวานนะคะ
Yeah.
ถ้าหวานมากทานไม่ได้
So for me.
ตรงนี้จะเป็นขนมปังที่ผสมช็อกโกแลต แอปเปิลถูกมากเลยค่ะ ถุงละ หนึ่งจุดเก้าเก้า ยูโร ตรงนี้ก็จะเป็นแผนกพวกตระกูลเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ เรสเบอรี่ เชอร์รี่ บลูเบอร์รี่
Aus Afrika.
โอเค อันนี้จาก South Africa จากอเมริกาใต้นะคะ
Afrika.
โอเค take one for me please อันนี้กล้วยหอม ลูกใหญ่ๆ กีวี แต่อะโวคาโดที่นี้แพงนะคะ เนี่ย อย่างลูกนี้ สองจุดสองเก้า ก็ถือว่าแพงนะคะ นี้เป็นเพีย ที่ก็ตากแห้งแล้วนะคะ ดูอินทผลัม แบบแห้งมีหลายชนิด อืม อันนี้มะเดื่อ
Feigen.
มะเดื่อแห้งนะคะ มะขามหวานนี่มาจากเมืองไทยนะคะ
Ja.
สามจุดสี่เก้า ต่อ
vierhundertfünfzig Gramm.
สี่ร้อยห้าสิบ กรัม มาดูเกาลัดนะคะ ลูกใหญ่มาก ต่างจากบ้านเรา แต่มันก็มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ อันนี้ลูกเล็ก นี่แตงกวา แตงกวาของที่นี้จะยาวมาก ห้ามซื้อผิดนะคะ ระหว่างแตงกวากับบวบ เพราะลูกอ่ะจะลักษณะคล้ายๆกัน มะเขือเทศดูสิคะ สวยงามมาก อันนี้ก็แตงกวานะ
Mhm.
ลูกเล็กลูกใหญ่ลูกขนาดกลาง สีสันสวยงามนะคะ ดูสิคะ เหมือนเป็นแฟนซีเลย ปาปริก้า
Das ist for dessert.
อันนี้แผนกแยมนะคะ
There's a whole, whole fruit for dessert.
ตอนนี้ รอคิวจ่ายเงินค่ะ ตอนนี้เรา